ผ้าเบรกจักรยานนะครับ ตัวนี้เป็นผ้าเบรกเสือหมอบนะ สองข้างไม่ balance กันนะครับ จะเห็นว่าข้างซ้ายเนี่ยห่างมีช่อง gap นะครับ ข้างขวาเนี่ยชิดนะครับ บางคันสี่ล้อแฟตแฟตแฟตนะครับน่ารำคาญนะครับ จะแก้ไขยังไงเดี๋ยวมาดูนะครับ มาดูนะครับ ด้านหลัง ฝั่งขวาจะชิดล้อนะครับ ผ้าเบรกฝั่งซ้ายเห็นไหมฝั่งซ้ายจะห่างกว่านะครับ ดูที่น็อตตรงนี้นะครับ เป็นหกเหลี่ยมนะครับ ใช้หกเหลี่ยมเบอร์5นะครับ คลายตรงนี้ออก พอเราคลายออกปุ๊บนะครับ ตัวชุดเบรกเนี่ยจะเลื่อนได้ เดี๋ยวไปดูตรงโน้นกัน เนี่ยนะครับ ตัวนี้จะเลื่อนได้แล้ว ตรงนี้มันจะขยับได้ จากนั้นเราก็ปรับเลยนะครับ เราอยากให้ผ้าเบรกเราอยู่ตรงไหน เราก็ balance เลยนะครับ และเราก็ล็อกน็อต เมื่อกี้นี้ฝั่งซ้ายห่างใช่ไหมเราก็ดันดันฝั่งซ้ายเข้านะครับ และเราก็ล็อกน็อต ล็อก ปุ๊บยังไม่ต้องแน่นมากนะครับ พอหนึบๆเราลองเบรกดู พอเบรกดูเราลองมองดูซ้ายขวาเราพอใจหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่พอใจคลายออกนิดนึงนะครับ คลายแล้วดันซ้ายเข้าไปอีก เอานิ้วกดไว้นะครับ แล้วเราก็ล็อกมือนี้ล็อกน็อตปึ๊บ ลองเบรกดู ผมพอใจเท่านี้แล้ว ผมก็ล็อกแน่นเลยนะครับ หนึ่งสองปึ๊บโอเคพอแล้วไม่ต้องแน่นมากนะ ทีนี้มาลองเบรกดูนะครับ แก็บฝั่งขวา แก็บฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งขวามันก็จะห่างขึ้นมาอีกนิดหนึ่งแล้ว นะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาปรับละเอียดอีก เมื่อผ้าเบรกสองข้าง balance แล้วจากการปรับน็อตด้านหลังนะครับ เราล็อกน็อตแน่นแล้วนะครับ ลองเบรกดูปุ๊บนะครับ เบรกบีบคลายปกตินะครับ ทีนี้มาปรับละเอียดดูฝั่งนี้นะปึ๊บ ซ้ายขวานะครับ สมมติ balance แล้วนะครับ เราจะปรับ ให้ผ้าเบรกมันแคบเข้าไปอีกนะครับ ปุ๊บเราบีบ แล้วเราหมุนน็อตตัวนี้ขึ้นนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกา ผ้าเบรกมันจะบีบเข้าบีบเข้าบีบเข้านะครับ gap มันจะเล็กลงนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ค่อยปรับนะครับ แล้วเราก็เบรกดูนะครับ ระยะเบรกจะ กล้ามเบรกจะแข็งขึ้นนะครับปุ๊บระยะเบรกจะลดลง ปุ๊บนะครับกำนิดนึงมันก็เบรกแล้วนะครับ พอเราได้ระยะปุ๊บเราล็อกตัวนี้ลง ปึ๊บนะครับ ทีนี้เรามาดู gap จะแคบ นะครับ ช่อง gap ช่องไฟเนี่ยจะแคบ นะครับ ปึ๊บจากนั้นลองยกล้อดูปึ๊บแล้วเราก็หมุน ได้ยินเสียงสีแฟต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 ไหม ถ้าไม่ได้ยินแสดงว่าโอเคนะครับล้อเรา balance ดี นี่นะครับ นี่คือการปรับเบรก ให้ผ้าเบรกมัน balance ซ้ายขวาแล้วก็บีบเข้าไป นะครับ ปรับละเอียดประมาณนี้นะครับ ลองเอาไปทำดูไม่ยากนะครับ